สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AranyaChannel วันนี้เรามาในซีรีส์ดอกไม้ประจำวันเกิดตอนที่สาม คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์อ่อนโยน และรอบคอบมากๆ แต่ก็มีความคิดสร้างสรรค์สูง สามารถปรับตัวได้ดีในหลายสถานการณ์ ดอกไม้ที่เหมาะกับคนเกิดวันพุธ นั่นก็คือ ดอกบัว ดอกบัวนะคะ ถือเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความสงบในจิตใจ และความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ในความเชื่อไทยและหลายวัฒนธรรม ดอกบัวยังหมายถึงการเจริญก้าวหน้า แม้จะเกิดในน้ำที่ขุ่น แต่ก็สามารถผลิบานสวยงามได้ การปลูกบัวในบ่อเล็กๆ หรือจัดแจกันดอกบัวไว้ในบ้าน จะช่วยเสริมโชคลาภ ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ใหญ่ และเพิ่มพลังสงบในใจ ถ้าปลูกบัวน้ำให้วางในทิศตะวันออกของบ้าน เชื่อว่าจะช่วยดึงพลังดีและความสำเร็จเข้ามาค่ะ เพื่อนๆคนไหนเกิดวันพุธ ลองหาดอกบัวมาปลูก หรือบูชากันดูนะคะ แล้วคุณล่ะคะ เกิดวันไหน อยากรู้ว่าดอกไม้ประจำวันเกิดของตัวเองคืออะไร คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AranyaChannel เพื่อรอชมดอกไม้ประจำวันเกิดตอนต่อไปค่ะ